สวัสดีท่านผู้ชม ชาว YouTube ครับ มาดู L 4008 ดันดินครับ ดูการทำงานครับ รถยอดนิยมของ ชาวนา ในรุ่นขนาดเล็ก คล่องตัว ขยับไฟขึ้นมาจาก L36 ครับ มาเป็น L40 อันนี้ รถ ดำครับ รถดำขับโดยเดอะแฟงครับ <laughs> เบรกนั่นแหละ รถที่ขับเขาเนี่ยนะ <laughs> เอาถอยถอย เมื่อเช้าฝนตกครับ โอ้ สุดจัดประหลัดบอก ดูซิว่าเดอะแฟงจะออกได้หรือเปล่า ทางนี้ล้อไม่มีน้ำด้วยครับ โลนเลยครับทางนี้ โอ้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  โอ้มุดเลยครับมุดเลย โอ้โอ้ เอาแล้วเดี๋ยวแฟงงานเข้าอีกแล้วครับ ล็อกกี้195ลงแล้วครับลงแล้ว ถอยหลังถอยหลัง
ถอยไปได้ถอยไปตกเลย
ถอยอีก
ไอ้ดันไหนมันถอยมาได้ ดันได้ปะ ดันได้ขึ้นตก บอกอยู่ข้างหลังเลย
เย้ มาตรฐาน ได้พลัง L40 ครับ 4008 SP SP หรือเปล่าโอ้ยมี SP ไหมเนี่ย ล็อกกี้195ไว้พุ่นเลย ว่าเลี้ยวพุ่นเลย คือว่าเลี้ยวพุ่นเลย ถอยดากเดียวไหม เราไปกลับพี่ก็ โอ้ยเลี้ยวนี่ก็เวียดดอกแฟง เอาถอยมา <laughs> ฮะ ถอยไปเซ โอ้ ย มัน ถอยยังไกลนะฮะเนี่ย เดี๋ยวอยู่นี่มันก็อีก
อยู่ใดอยู่สายอยู่นี่ก็อยู่ที่นี่
หนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยว
สิเกี่ยวพ่อบ่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11เที่ยวพอดี
เกี่ยวอยู่นี่
เนี่ย
สูงอยู่60เซนที่กายนี่
วัดเบิ่งก็ฮู้ตัว เพราะว่ามันสูงเติบอยู่แล้ว ซื้อพุ่นว่ามันสิเป็นร้อยพุ่นติ ซื้อเสาไฟลงมาอย่างมา มาดูรถไถทำงานครับ L40 L4008 เฮ้ยแม่นบ่18ตัวเนี่ย L4018 คูโบต้า ใบมีดม้วนดินดีขนาดเลย รถยังใหม่อยู่ครับ ใบมีดนี่ม้วนดิน อย่างดีเลย โอเคครับท่านผู้ชม ก็พอได้ดู ในการทำงานของคูโบต้า L40 ครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ